พามาถอดรหัสวิสัยทัศน์รัฐมนตรีอว ปั้นความหวังการศึกษาไทยติดตามใน Trend Tips Talk เรื่องดีต่อใจที่คัดมาให้คุณค่ะ ชื่นใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาในงานอวแฟร์ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ท่านศุภมาสอิศรภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวไปเป็นประธานเปิดงาน ห้า ปีอว กับการปฏิรูปอววนและทิศทางในอนาคต แต่เรื่องที่ NBT Connext สนใจมาก ๆ เลยก็คือ keyword ปัง ๆ ที่รัฐมนตรีศุภมาสได้แตะไปถึง นั่นก็คือที่บอกว่า Non-degree สำคัญไม่แพ้ดีกรีค่ะ หลักสูตรแบบ Non-degree หรือว่าหลักสูตรระยะสั้นไม่ใช่วุฒิปริญญา มีความสำคัญในการพัฒนาการศึกษา และการบริหารจัดการทางการศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในสาขาวิชาต่างๆ แบบนี้เนี่ยนะคะ ซึ่งต้องการการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น และเป็นเวลาสั้นๆ ในการเรียนรู้แลกเปลี่ยนเพื่อพัฒนาทักษะค่ะ การศึกษาแบบ lifelong learning หรือการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตอนนี้เนี่ยนะคะเทรนด์ lifelong learning ตอนนี้มาแรงมาก เป็นกระบวนการที่ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยไม่จำกัดเพียงแค่ช่วงเวลาในการเรียนในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยเท่านั้น การเรียนรู้ตลอดชีวิตจำเป็นต้องได้รับการส่งเสริมกับคนทุกช่วงวัย เพื่อให้สามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องในสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแบบนี้ได้ค่ะ การเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นทั้งการพัฒนาทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต และมีความสำคัญในการสร้างกำลังสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศด้วยค่ะ สาม การทำให้สิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยไทยน่าเรียนสำหรับทุกคน keyword นี้สำคัญจริงๆค่ะ เนื่องจากจะสามารถส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมสุขภาพจิตและสุขภาพกาย ส่งเสริมการพัฒนาทักษะสังคมด้วย สร้างความรับผิดชอบและวินัย กระตุ้นการมีส่วนร่วมและการพัฒนา สร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน และส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมค่ะ รัฐมนตรีศุภมาสยังได้กล่าวถึงเป้าหมายอวในการผลิตกำลังคนในสาขาวิชาต่างๆ พร้อมได้เตรียมหลักสูตร เพื่อที่จะรองรับการผลิตแรงงานทักษะสูงในอนาคตอันใกล้ด้วยนะคะ รวมถึงการพัฒนาบัณฑิตรองรับตลาดแรงงานทักษะสูงมารองรับการขับเคลื่อน แปด เสาหลักนโยบาย Ignite Thailand รวมถึงปลดล็อกหลักเกณฑ์ทุกอย่างให้การอุดมศึกษาก้าวไปได้ไวขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของอุตสาหกรรมใหม่ๆ เขาก็ได้ปั้นหลักสูตร Sandbox มารองรับด้วยนะคะ ขายเลยแล้วกัน ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ เข้าร่วมงานอวแฟร์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในงานกิจกรรมเยอะมากที่จะสร้างแรงบันดาลใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมแห่งอนาคตและการพัฒนา Upskill Reskill ตัวเอง แล้วไปเจอกันได้ที่งานนะคะ